ปวดหัว ปวดหัวกับมึง
อืม กูเท่กูเท่ไหม
อ่ะเดี๋ยวกูแคปหน้าจอไปให้มึงดู
เอาเชียบมาดิ
โอเคแคปด้วยแล้ว
เหี้ยของฟรีแม่งหมดเลยเหี้ยแม่งใครหมาหมาหมาบ้านไหนแย่ง เต็มเลยเหี้ยไปก็ได้ไปก็ไปดีดี
โอ้โห กูเห็นชุดมึงแล้วแบบกูแล้วปวดหัวว่ะ
อ๋อสวัสดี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 เห็นยัง
ชุดมึงกับแบบ
แต่งตัวกูโคตรเท่เลย
ยังกับนินจาว่ะ
นินจาตัวเตี้ยว่าหนูว่านินจานะหนูหล่อเท่ หล่อเท่ตัวสีน้ำเงิน มึงจะได้เห็นจากจริงๆเว้ย
มึงจะเป็นเดอะฮักหรือไงวะไอ้บอส
เนี่ยที่กูแต่ง
ไอ้บอสกูถามมึงจริงๆนะมึงจะเป็นเดอะฮักเหรอ หึ
อ่ะเดี๋ยวกูจะดูอันนี้คือที่กู
ฮะ
แต่งอีกแบบ
เฮ้ย อือหือ
มึงต้องอึ้งแน่นอน กูเป็นรุ่นพี่กับไอ้นี่ ไอ้บอยบอกชื่อส่งชื่อมึงมาไอ้ตูด
อืมเนี่ยกูกำลังส่งไปให้ เอาแป๊บนึง กูส่งไปให้แล้ว เดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูเอาคลิปลง YouTube แป๊บ เดี๋ยวไม่มีผู้ติดตาม
ไอ้สัตว์จะเอากูลงคลิปไอ้หน้าหี แล้วก็ด่ากูอีกเว้ยไอ้เหี้ยหน้าหี
ไอ้โวต
ไม่เอาไอ้พลอยไม่เอาไอ้สัตว์เหี้ยอุตส่าห์แต่งตัวหล่อเท่ให้มึงดู
กูบันทึกคลิปไว้หมดแล้ว
ไอ้สัตว์
มึงจะเป็นเดอะฮักหรือไงวะ
เอากูจะ
โปรไฟล์มึงก็ The Hulk แล้วนะ ตัวเกมใน Roblox มึงก็จะเป็น The Hulk อีกเหรอ
ไอ้พลอยมึงบอกกูผิดอ่ะเยี่ยมเลขหูไอ้สัตว์
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น บ้าบอ
วัยรุ่นแต่งตัวหล่อเท่ เออกูเห็นมึงออนไลน์แล้วไอ้พลอย add ไปละ
มึง add กูยัง
add แล้วแต่มึงก็เห็นเองแล้วกูแต่งตัวหล่อเท่ขนาดไหน
โอ้ กูไม่อยากจะเห็น อ้าวทำไมมันไม่มีใคร add กูมาเลย
ไอ้สัส
แป๊บนึง โอเค รับ add แล้วนะจ๊ะพ่อมึงสิ
กูนมโตมากเลยนี่นะ
เฮ้ยบอสอย่าพูดแบบนั้นดิ มันไม่ดี
อยากเห็นกูอีกหนึ่งข้าง
โอ้มึงจะเป็นเดอะฮักหรือไงวะ
ได้ดูได้ดู all day all day เดฟอันนี้ด้วย
นี่คือแบบ
นี่หล่อเท่มากเลย
การแต่งกายของมึงนี่คือแบบ สุดยอด
จ๋าน้อง
โอเค add แล้วกู
อะไรกูไม่ลุก
add มึงแล้ว
อืมเฮ้ยกูไม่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 มึงก็มาปากั้วกับกู ในแมปนี้มาเลย
แบบอะไรของมึง
เอาใจ อาจจะไม่ได้มาจอไปจอใจ
โอ้
แน่นอนกูเข้ามาใครแม่งต้องมีหลายคนอึ้งมากเลยเพราะกูแต่งตัวได้หล่อเท่
กูแบบแบบนี้แล้วแบบ <laughs> แบบแบบงานแต่ง
เอ้ยใครเข้ามาแล้วกูแต่งตัวได้หล่อเท่มากเลย
อืมคนอื่นเขาจะเขาอาจจะหล่อเท่กว่ามึงอีก
มึงดูกูกูหล่อเท่กว่าพวกมันอีกอะ
เอาวงพากูมาเล่นแมปอะไรของมึงวะเนี่ย
ไอพลอยมึงออกมาไอพลอยกูอยู่นี่เห็นจัง กูเข้าด่านนี้นะจะปากั้ว
กูเห็นมึงแต่งตัวทีนี่ก็คือแบบ แขนมึงเท่ากันแล้วอีกแขนหนึ่งนี่คือแบบแขนมึงหายไปไหน ไอ้บอส
อะไรอีก
เมื่อกี้กูอาจจะหลุดแมปนั้นแน่เลย
ฮะ
หลุดแมปว่ะ
ตอแหล
หลุดแมปกูเข้าไม่ได้เลยอ้าย ถูกเด้ง ถูกเด้งออก
เขาบอกมึงว่าไง